Baby, I just wanna love who you really are.
โอเคนะครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและนี่ก็คือรายการ Earthgame ที วี กับเกมที่มีชื่อว่า The Respawnables เช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวปืนที่แรงที่สุดนะครับห้าอันดับปืนที่แรงที่สุดใน อี พี ที่สองแล้วนะครับผมโอเคก็มาดูกันนะว่าจะมีปืนอะไรบ้างนะครับ ก็ปืนนี้อันดับที่ห้าของเราก็คือปืน เจ พี Break หรือ Justin Bieber นะครับ ความเสียหายสามนะครับระยะสองความแม่นยำหนึ่งความคล่องตัวสามนะครับ ปืนนี้คล้ายๆ minigun นะครับแต่รู้สึกว่ามันจะเบากว่าแล้วก็ยิงได้แม่นกว่านะครับ อ้าวลืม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 นะครับเกือบลืมอัปเดตใหม่มีการบอกด้วยครับว่าปืนทุกชนิดนี่เป็นประเภทอะไรนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับอย่างเช่น เจ พี Blade นี่ก็เป็นปืนประเภทเอ่อปืนกลนะครับผมนะ นะครับปืนกลเนาะ จะได้บอก status กันถูกๆนะครับ <laughs> มันเป็นปืนกลนะครับ นะ ก็เราจะมาดูกันว่าปืนนี้มันจะดีหรือเปล่านะครับ คำตอบคือดีโคตรๆเลยนะครับ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะมีมันครอบในครอบครองนะครับ หลายๆคนนะ ที่ที่ที่เล่นเกมนี้มาตั้งตั้งแต่ปีไหนไม่รู้นะครับ <laughs> มามาแจกสองปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วนะก็เล่นมานานแล้วนะครับโอ้ยกระตุกเว้ย โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรนี้ ก็อัตราการลั่นเข้า minigun นะครับเสียงปืนคล้ายๆกันด้วยนะครับเนี่ย แต่มันจะดีกว่าก็ตรงที่มันเบากว่าแล้วก็ ล็อกเป้าแม่นกว่านะครับคือ auto lock มันแม่นกว่านะครับ reload ก็ไวนะครับกระสุนมีเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ สามสิบหกนัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีอีกปืนหนึ่งเลยนะครับ ยิ่งระยะใกล้ยิ่งแรงเลยนะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยยิ่งระยะใกล้ยิ่งแรงนะครับยิ่งไกลก็ยิ่งผ่อนลงนะครับคือ damage ปืนนี้มันก็จะจะคงที่นะครับแต่ยิ่งไกลก็ damage ยิ่งยิ่งเบานะครับแต่มันก็แรงอยู่ดีนะครับ ระยะก็ถือว่าไกลนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้ไกลนะครับยิงยิงนู่นเลยนะครับอ๋อมันหลบไปอีกช่างมันนะครับ นะครับ ยิ่งไกลยิ่งแรงยิ่งยิ่งไกลก็ยิ่งแรงเหมือนกันนะครับแต่จะแรงไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ปืนนี้ให้คะแนนประมาณแปดคะแนนนะครับ ผมให้แปดคะแนนเลยนะครับผม แปดจุดห้า คะแนนแล้วกันนะครับเอาปืนเนี่ยเอาไปเลย แปดจุดห้า คะแนนนะครับ ถือว่าเป็นปืนอีกปืนนึงที่ดีนะครับโอเคเรามาดูที่ปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าผมจะรีบนะครับ รีบๆเลย โอเคปืนต่อไปมีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะผมอ่านไม่ออกนะครับใครที่แปลได้ก็ช่วยแปลให้ผมทีนะครับเพราะว่าพอดีผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับปืนนี้เป็นปืนประเภทปืนกลนะครับแล้วก็เป็นปืนจู่โจมด้วยนะครับโอเคมาดูที่ status ของปืนนะครับความเสียหายสี่นะครับระยะสามนะครับความแม่นยำสองนะครับความคล่องตัวสองโอเคไปดูกันเลยนะครับว่าปืนนี้มันจะดีหรือเปล่านะครับผม คำตอบคือดีนะครับ ดีมากด้วยนะครับ ระยะก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ damage คงที่อยู่มั้งนะครับ <laughs> damage ก็ค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ กระสุนมียี่สิบแปดนัดนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับ ยิงถึงนู่นเลยนะครับ แต่ damage ก็จะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับ นะครับผม อ่า ก็ใครอยากได้ก็ รอให้มันเอาเอากลับมาขายในอีในอีเวนต์ในนั้นนะครับ ที่มันให้เก็บไอ้ใบสีเหลืองๆนะครับ เอ้ยสีสีเขียวดิ ไม่ใช่สีเหลืองนะครับ ก็อีเวนต์มันชื่ออะไรไม่รู้ผมลืมผมลืมผมลืมแล้วนะครับ ระยะการถึงนู่นเลยนะครับ แต่ damage มันก็จะคงที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งเลยนะครับ ผมให้คะแนนเท่าไหร่เหรอ ให้ แปดจุดห้า เท่า เจ พี Base นะครับ จะไม่ให้เก้าคะแนนนะครับ เพราะว่ามันยังดีไม่พอนะครับ ปืนนี้ก็ ถ้าเกิดเอาไปบวก status ก็น่าจะโหดอยู่นะครับ ถ้ามันมีให้บวกความแรงปืนจู่โจมนะครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เพราะว่า ผมไม่ค่อยจะเอาตังค์ไปซื้อชุดเท่าไหร่นะครับ เครียดซื้อนะครับ ก็ใครที่จะบอกให้ผมมารีวิวชุดก็ไม่ต้องมาพูดเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกนะ เพราะว่าผมผมไม่ค่อยจะซื้อชุดเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่แน่ผมอาจจะมารีวิวชุดในปัจจุบันก็ได้นะ ถ้าเกิดผมผมอยากแบบอยากซื้อนะครับ ตอนนี้ตังค์ในในโทรศัพท์ผมก็มีแค่สองร้อยบาทนะครับ <laughs> จนนะครับ จนมาก จะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วกันว่าจะมารีวิวชุดหรือเปล่านะครับ โอเค ก็จะมารีวิวห้าอันดับปืนไปก่อนแล้วกันนะครับ นะ ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ดีนะครับผมในอันดับที่สี่ของเราโอเคไปดูอันดับที่ พูดลิ้นพันกัน อันดับต่อไปมีชื่อว่า เอ่ออยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน หาไม่เจอ อ๋อ ลืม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 นะครับ Battle Ram ไม่ใช่ปืนพลังงานครับ ผมพูดผิดนะครับ แบท Battle Ram เป็นปืนประเภทจู่โจมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ปืนต่อไปอยู่ไหน ฮะ อันนี้ครับผมนี่ ปืนใหญ่ลมปราณมังกรนะครับ เป็นปืนประเภทระเบิดนะครับนะ ก็ความเสียหายสี่นะครับ ระยะสี่เขาเป็นยำสองเอ้ยเขาเป็นยำสามนะครับ ความความป้องตัวแค่หนึ่งนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ดีโคตรๆเลยนะครับ ดีกว่าปืนที่มันเป็นปืนเหมือน อะไรสักอย่างนะที่ที่มันแจกในจุดจีที่แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันปืนมันชื่อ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 อะไรนะครับ ดีกว่านะครับ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ย ความเสียความเสียหายก็ มากนะครับ แล้วก็ระยะ infinity ด้วยนะครับ ยิงตรงนะครับ ยิงตรงๆเลยนะครับ โอ้ยยิงไม่โดนนะครับ หลอนแรงบน <laughs> อย่าอย่าเข้ามาใกล้ ปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งเลยนะครับ ถึง ถึงความคล่องตัวจะน้อยแต่แต่มันก็เป็นปืนที่ดีนะครับ ผมให้คะแนนเต็มสิบนะครับ ปืนนี้นะครับ โอ้ว้าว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  คะแนนเต็มสิบนะครับ ปืนนี้มันเคยเอามาแจกอยู่ในอีเวนต์ เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็คืออีเวนต์ตรุษจีนเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ มันเอามาแจกเนาะ แต่ตอนนี้ไม่แจกแล้วมันเอามาขายแล้วนะครับ ใครที่เล่นไม่ทันก็ไม่เป็นไร เอาตังค์ไปซื้อก็ได้นะครับ มันขายปืนนี้มันขายกี่บาทไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อืม ก็ถือเป็นปืนที่ดีนะครับผมมาโอเคเยี่ยมมากๆเลยสำหรับปืนนี้นะครับผม ถ้าใครมีชุดตายก็ยิงสองทีตายนะครับ ยิงเร็วด้วยนะครับผมเนี่ย ยิงเร็วยิงเร็วนะครับ แต่มีสองนัดนะ ข้อเสียมันนะครับ แต่ผมให้สิบคะแนนอยู่ดี เพราะมันปืนที่แรงนะครับผมโอเค เดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงไปดูปืนต่อไปกันเลยนะครับ ปืนต่อไปนี้มีชื่อว่า อยู่ไหนเนี่ย minigun นะครับผม มาดูกันว่ามันดีหรือเปล่าคำตอบคือดีมากนะครับ จะถึงอัตอัตรา auto lock มันจะไม่เท่า เจ พี บี ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ จะมาดูกันว่ามันดียังไง โอเค ก็วิ่งเร็วอยู่หน่อยๆนะ ไม่ได้วิ่งไม่ได้ถือว่าวิ่งเร็วมาก แต่ก็ถือว่าวิ่งเร็วอยู่ดีนะครับ วิ่งช้าแต่จะวิ่งช้ากว่า เจ พี บี นิดหน่อยนะครับ ก็คล้ายๆ เจ พี บี นะครับ ก็คือลั่นลอยเท่ากัน damage ก็จะไม่ค่อยคงที่เท่ากัน เพราะว่ามันจะยิงระยะใกล้แรงระยะไกล ระยะไกลความ damage จะโอ้ damage จะอ่อนนะครับ ก็ auto lock มันก็จะไม่ดีเพราะมันจะมันเวลาวิ่งมันจะแผ่กว้างนะครับ แต่ เจ พี บี เวลาวิ่งมันจะมันจะล็อกเท่าเดิมนะครับ แล้ว reload การ reload ก็ไวนะครับ ไม่ถือว่าช้านะครับ คะแนนให้เก้านะครับผมให้เก้าคะแนนนะครับ ปืนนี้ ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับ เนี่ยลูกกระสุนมีสองร้อยนัดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ปืนนี้ได้เปรียบกว่า เจ พี พี ก็คือกระสุนเยอะกว่านะครับ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้อง reload บ่อยๆนะครับ ยิงแบบยิงตายแล้วก็ยิงต่อไปได้เลยนะครับ เนี่ยยิงเงี้ยยิงยิงยิงกดค้างยิงแม่งเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาสนนะครับ ยิงเงี้ยเลยนะครับ เนี่ยเวลาผมเล่นผมก็กดค้างแล้วยิงเลยนะครับ ผมไม่ reload หรอกนะครับ จะจะ reload ตอนนี้กระสุนมันเหลือแค่ นิดเดียวนะครับ ว้าระเบิดอีกแล้วนะครับน่าเบื่อน่าเบื่อ ตอนนี้ก็เป็นปืนอันดับที่สองของเราเราจะมาดูอันดับที่หนึ่งกันนะครับ อันดับที่หนึ่งนี้เป็นปืนที่โคตร กวนทีนนะครับ กวนทีนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันกวนทีนยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ปืนต่อต้านรถถังนะครับ มาดูกันว่ามันกวนทีนยังไงนะครับ อ่าเปลี่ยนชุดเกราะดีกว่านะครับ อ่ะเอาบาลอนมานี้ มันกวนทีนมากๆนะครับ กวนทีนจนปวดหัวเลยนะครับปืนเนี่ย มันเอาไปเอาเอาไว้ป่วนคนโดยเฉพาะนะครับ อ๋อลืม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 แล้วลืมแล้ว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 มาดู status ของปืนกันนะครับอ๋อกดผิด ความเสียหายครับ สี่ขีดนะครับ ระยะสี่ขีดนะครับ ความแม่นยำสามขีดนะครับ ความคล่องตัวขีดเดียวป้ายวิ่งช้าจังเลยนะครับ แล้วละเอียดก็เพิ่มพลังชีวิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ย ปืนบ้านๆนะครับ บ้าหรือเปล่าไปดูกัน เอ้ย บอส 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 ไอ้สัตว์ บอส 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 อย่า อย่า ไม่เอา ไม่ ไม่เอา ไม่เอา โอเค ไปนู่นเลย ดูครับ คนดูความ ดูระยะ infinity นะครับ ยิงถึงนู่นเลยนะครับ นัดเดียวตายนะครับ ยังไงมึงก็นัดเดียวตายนะครับ เป็นปืนประเภทจู่โจมนะครับ อ่ะ ดูนะ เนี่ย auto lock ก็แม่นด้วยนะครับ วิ่งช้าก็จริงแต่มันก็อันตรายนะครับ เนี่ย นะครับ กวนทีนมาก เอาไปเลยครับ ร้อยคะแนน เอาไปแดกเลยนะครับ ร้อยคะแนนนะครับ ไม่ดีกว่า สิบคะแนนดีกว่า <laughs> มันโหดไป เอาไปแดกเลยนะครับ เอาคะแนนกูรับทานเลย สิบคะแนนนะครับ ปืนนี้นะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากนะครับ แล้วตอนนี้พวกเด็กใหม่มันก็ ไม่ใช่ดิ พวกสายฟรีมันก็ได้ไปหมดแล้วนะครับ นะครับ ผมก็ชิบหายเลยนะครับ <laughs> ไอ้พวกสายฟรีมันได้ปืนนี้ไปแล้วนะครับ ก็มันเอาจะเอามันจะเอามาแจกทำไมก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยมันจะขายมันเอามาแจกนะครับ ดี แอล มันบ้านะครับ ปืนก็แรงชิบหายเลยนะครับ ว้า น่าเบื่อนะครับ ดี แอล อ่ะแล้วก็นึกว่าเป็นปืนกลไง ปืน ปืนระเบิดยังไงงี้ โอ้โห โผล่มา ปืนอะไรนะครับ ปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยิงไม่แม่น เอ้ยไม่ใช่ยิงไม่โดนนะครับ โอ้ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดมันจะ มันจะมีครั้ง มันจะมีครั้งคราวที่จะยิงไม่โดนนะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่อันตรายอยู่ดี auto lock แม่นด้วยนะครับผม และก็เป็นอันดับที่สิบของเราไอ้ปืนขี้โกงที่มีชื่อว่าปืนโตต้ารถถังไทยแบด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 สามสามนะครับ เราเรียนชื่อแม่งเลยนะครับ โอเคก็ต้องขอ จบกันไปแค่นี้สำหรับการรีวิวปืนห้าอันดับ ปืนที่แรงที่สุดใน อี พี ที่สองนะครับ อย่าลืมไปติดตาม อี พี ที่สามว่ามันจะมันจะมีปืนอะไรกันบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Bring back the summer.